XRP กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการขึ้นบันไดชั้นสูงหรือไม่ หลังจากที่ Peter Brandt นักเทรดชื่อดังระดับโลกทำนายการร่วงของ XRP ได้อย่างแม่นยำในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยการโพสต์กราฟที่บ่งบอกว่าเป็นเวลาที่ควร short XRP มากที่สุด และผลก็ออกมาตรงตามคาดการณ์เมื่อราคา XRP ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบหลายเดือนที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะฟื้นตัวกลับมาอย่างรวดเร็วแต่คราวนี้ Brandt กลับมาโพสต์กราฟขาขึ้นอีกครั้ง ซึ่งทำให้หลายคนเกิดคำถามว่า XRP กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการขึ้นบันไดชั้นสูงหรือไม่ แต่ที่น่าสนใจคือ Brandt ได้แชร์กราฟ TF รายสัปดาห์ของ XRP สองพันสิบสี่ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ใช้สเกลลอการิทึมิกเพื่อแสดงภาพแนวโน้มระยะยาวและกราฟดังกล่าวเผยให้เห็นแพทเทิร์นสามเหลี่ยมสมาร์ท Symmetrical Triangle สองชุดซ้อนกัน ซึ่งสามเหลี่ยมชุดแรก ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบเจ็ด เป็นช่วงที่ราคากำลังสะสมพลังก่อนจะเกิดการทะลุครั้งใหญ่ในตลาดกระทิงปี สองพันสิบเจ็ด และสามเหลี่ยมที่สอง สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบห้า เป็นการสะสมพลังยาวนานกว่า เจ็ด ปี ซึ่งล่าสุดราคาของ XRP ได้เบรกทะลุเส้นขอบบนของแพทเทิร์นสามเหลี่ยมนี้แล้ว ซึ่งตามกราฟเทคนิคถือว่าเป็นสัญญาณขาขึ้นที่น่าแข็งแกร่งมาก แต่ที่นี่คือจุดที่คนใหญ่หลายคนมักพลาด Brandt ยังโพสต์ข้อความแคปชั่น ประกอบด้วยว่า ในฐานะนักเรียนของศาสตร์กราฟคลาสสิกและประวัติศาสตร์คุณเคยเห็นกราฟระยะยาวตัวไหนที่บริสุทธิ์กว่านี้อีกไหม ซึ่งทำให้หลายคนมองว่า Brandt อาจกำลังส่งสัญญาณว่า XRP กำลังจะเข้าสู่รอบขาขึ้นครั้งใหญ่ หลังจากผ่านการสะสมมานานเกือบ เจ็ด ปีแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับเขาบางคนบอกว่า Brandt แค่โชคดี ที่ทำนายการร่วงได้ตรงแป๊ะก่อนหน้านี้ เพราะตลาดโดยรวมในตอนนั้นก็อยู่ในช่วงเทขายหนักจากความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีน แล้วคุณคิดยังไง ตอนนี้ XRP ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ห้า ดอลลาร์ลดลงราว หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตามข้อมูลจาก CoinMarketCap แต่หากดูจากมุมมองทางเทคนิคแล้ว การที่ราคาทะลุกรอบแพทเทิร์นรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่นี้ ได้ถือเป็นสัญญาณเชิงบวกที่นักวิเคราะห์หลายคนจับตาแต่คุณคิดว่า XRP จะเข้าสู่รอบขาขึ้นครั้งใหญ่หรือไม่ หรือว่า Brandt แค่โชคดีอีกครั้งขอเชิญชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย